สองนักวิจัยหญิงจาก สวทช คว้ารางวัลระดับชาติ ดันวัคซีน ASF นาโนส่งยา เพื่อเสริมความมั่นคงสุขภาพไทย โฟกัส ดอท โอ อาร์ จี ในยุคที่โรคระบาดกำลังเป็นปัญหาที่ร้ายแรงต่ออุตสาหกรรมสัตว์และเศรษฐกิจของประเทศ เรื่องราวของสองนักวิจัยหญิงจาก สวทช ที่คว้ารางวัลเชิดชูเกียรตินักวิจัยสตรีไทย มาพร้อมกับความหวังใหม่สำหรับการควบคุมโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ASF และการพัฒนาเทคโนโลยีนาโนส่งยาแม่นยำนี่คือเรื่องราวที่คุณไม่ควรพลาด แต่จุดเจ็บของอุตสาหกรรมสุกรไทยโรค ASF ที่ระบาดในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากมาย โดยเฉพาะในฟาร์มขนาดเล็ก และกลางการระบาดของโรคนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกษตรกรสูญเสียสัตว์เลี้ยงแต่ยังทำให้เกิดปัญหาภาวะหนี้สิน และราคาเนื้อสุกรพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งนี้ยังมีความเสี่ยงจากการนำเข้าเนื้อสุกรเถื่อนที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจนำมาซึ่งโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนเช่นโรคหูดับ แต่ทำไมเราถึงต้องการวัคซีน ดร.ศพยชลิกาแก้วบริสุทธิ์จากศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ไบโอเทค สวทช ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยยังไม่มีองค์ความรู้และเทคโนโลยีพื้นฐานที่เพียงพอสำหรับการพัฒนาวัคซีน ASF มาตรการที่ใช้ควบคุมการระบาดของโรค ASF ที่ผ่านมา จึงทำได้เพียงการสร้างระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ Biosecurity แต่ด้วยต้นทุนที่สูงฟาร์มสุกรขนาดเล็ก และกลางจึงยากที่จะลงทุนเพื่อกลับมาทำงานได้อีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจทีมวิจัยของดร.ชลิกาได้พัฒนา วัคซีนต้นแบบป้องกันโรค ASF ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานการพัฒนา วัคซีนสัตว์ ภายใต้กลยุทธ์ เอส ที Implementation for Sustainable Thailand ของ สวทช วัคซีน ต้นแบบนี้ผ่านการทดสอบ และประเมินประสิทธิผลความปลอดภัย และการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันอย่างเป็นระบบในสุกร ผลการศึกษาเบื้องต้นในระดับห้องปฏิบัติการชี้ว่าวัคซีนนี้มีประสิทธิผลสูงสามารถป้องกันโรค ASF ได้ถึง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความปลอดภัยสูง แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นยังมีเทคโนโลยีนาโนส่งยาแม่นยำ ที่พัฒนาโดยดร.มัทกาคงขาวจากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ นาโนเทค สวทช เทคโนโลยีนี้มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาระบบนำส่งยาสู่เป้าหมายอย่างเฉพาะเจาะจงเพิ่มเสถียรภาพของยาและช่วยให้ยาออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยดัดแปลงพื้นผิวของอนุภาคนาโนไข ให้มีลักษณะที่จำเพาะเจาะจงกับโรคนั้นๆ เช่นการเพิ่มอนุภาคที่เป็นตัวบ่งชี้ทางชีวภาพ การเพิ่มตัวจับเฉพาะกับเซลล์เป้าหมาย และการปรับประจุพื้นผิวให้เกาะกับเนื้อเยื่อดีขึ้น แล้วมันจะช่วยอะไรกับผู้ป่วย เทคโนโลยีนี้สามารถช่วยลดผลข้างเคียงของยาและเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เช่นมะเร็งเบาหวานโรคหัวใจโรคสมองเสื่อม และอื่นๆ ตัวอย่างเช่น การใช้อนุภาคนาโนไขนำส่งยาไปยังเซลล์มะเร็งได้อย่างจำเพาะเจาะจงจะช่วยลดผลข้างเคียง และคุณภาพชีวิตผู้ป่วยก็ดีขึ้น แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร การวิจัยพัฒนาวัคซีน ASF และเทคโนโลยีนาโนส่งยาแม่นยำ ไม่เพียงแค่เป็นความหวังที่จะช่วยพลิกฟื้นอุตสาหกรรมสุกร แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคง และความปลอดภัยทางอาหาร รวมถึงลดการพึ่งพาวัคซีน จากต่างประเทศ ในอนาคตองค์ความรู้เครื่องมือ และแพลตฟอร์มเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นจากการวิจัยครั้งนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพ ให้ประเทศไทยพัฒนาวัคซีนสัตว์และยาต้านไวรัสอื่นๆ เพื่อรับมือกับโรคอุบัติใหม่ได้ด้วยตนเองในอนาคต คำถามที่น่าสนใจคุณคิดว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพในประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนไหม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการลงทุนในวิจัยด้านสุขภาพในประเทศไทย ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง